สวัสดีค่ะ สวัสดีและทักทายทุกๆคนจากเยอรมันนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนอยู่ได้ฤกษ์เก็บหอมแดงแล้วนะคะ หลังจากที่วางแผนว่าจะเก็บตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ แต่ว่าฝนมันก็ตกลงมาทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะคะ ได้ฤกษ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บหอมแดงกันนะคะ วันนี้พร้อมกับเก็บใบแมงลักค่ะ เอาไปแช่แข็งไว้กินหน้าหนาวด้วยนะคะทุกคน พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันจ้าดูหัว หัวใหญ่สวยอยู่นะคะ อืม ดูสิ ชื่นใจ ปลูกแล้วได้เก็บนะคะ อืมซื้อกินมันก็ไม่ได้แพงนะทุกคน แต่ว่าเราปลูกเองแบบนี้เราสบายใจนะคะ คือมันปลอดสารแน่นอน ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้าแซะขึ้นมาเลย เก็บง่ายนะคะอืม ดูสิ หอมแดง หัวใหญ่มาก เดี๋ยวเอาหอมออกเดี๋ยวก็จะลงต้นใหม่นะคะ อาจจะลงต้นผักชี เพราะผักชีอยู่หมดแล้วเนาะ ดูสิทุกคน แต่ละหัวเก็บง่ายง่าย หัวเล็กหัวใหญ่ปนกันไปนะคะอยู่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เห็นแปลงเล็กๆแบบนี้นะ ได้หัวเยอะทีเดียวนะคะทุกคน ผลผลิตเกินคาดมากๆเลยค่ะ ดูสิ กองใหญ่อยู่นะ นี่นะคะทุกคน ผลผลิตหัวหอมของอิ๋วปีนี้นะคะ ได้เลิกเก็บสักทีจ้า แล้วเราก็มาต่อด้วยการตัดใบแมงลักนะคะ ตัดยอดแมงลักไปทำแช่แข็งนะคะทุกคน อิ๋วก็จะตัดเอาแต่ยอดไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดยอดอีกทีหลัง ตัดยอดเก็บยอดเสร็จแบบนี้ก็เข้าไปถึงบ้านก็สามารถล้างน้ำแล้วก็ต้มน้ำร้อนเอาลงไปลวกได้เลยค่ะ สะดวกค่ะ ไม่ต้องมาแยกกันอีกทีเนาะ ตัดเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยจ้า ดอกนี่ก็ไม่ใช่ว่าแข็งนะทุกคน มันเป็นดอกอ่อนก็ลวกเก็บได้เลยนะคะ ลวกเก็บไปด้วยกันกับยอดได้เลยทุกคน เพิ่มความหอมด้วยนะคะ เวลาเอาไปทำแกง นี่อิ๋วก็ตัดมาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เก็บให้หมดค่ะ เพราะว่ามันหาซื้อยากนะคะ ใบแมงลักไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเอามาขายนะคะทุกคน ก็หน้าร้อนแบบนี้ปลูกแล้วก็เก็บแช่แข็งไว้กินค่ะ ยิ่งช่วงที่เห็ดออกนะคะ เอามาใส่กินกับแกงเห็ดนะคะ ทำแกงเห็ดนะคะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน แกงเห็ดแกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้นี่ขาดใบแมงลักไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นใบแมงลักไทยเท่านั้นค่ะทุกคน นี่นะคะ เต็มลังพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกแล้วก็แช่แข็งกันนะคะ เต็มซิงค์เลยค่ะทุกคน วิธีทำนะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำไปลวกนะคะ ลวกแป๊บเดียวนะคะทุกคน แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำนะคะ ปั้นเป็นก้อนๆ ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ เข้าตู้เย็นจ้า แช่ช่องแข็งนะคะ เก็บได้เป็นปีเลยค่ะ เห็นมะเขือและโหระพาแบบนี้นะคะ จะเป็นเมนูไหนไปไม่ได้เลย แกงเขียวหวานจ้าทุกคน และวันนี้พิเศษคือมีกระชายมาใส่นะคะ กระชายนี่ซื้อมานะคะ ไม่ได้ปลูกนะ แต่โหระพากับมะเขือนี่ปลูกเองจ้า เก็บมาแบบเต็มกระจาดเลยทุกคน โหระพาสดๆนะคะ หอมมาก นี่แล้ววันนี้พิเศษคือมะเขือเยอะมากทุกคน เดี๋ยวจะแกงแบบเขียวหวานอร่อยๆเลยนะคะ ใส่มะเขือเยอะๆเลย นี่ของแพงนะทุกคน ที่เยอรมันนี่สี่ลูกสองร้อยบาทนะคะ สี่ลูกห้ายูโรค่ะทุกคน เดี๋ยวมาแกงกินกันอร่อยๆเลยจ้า เราก็มาทำการล้างผักสดๆของเรานะคะ จะได้เตรียมหั่นให้เรียบร้อยพร้อมที่จะทำการปรุงนะคะทุกคน ผักอิ๋วก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระชายก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ส่วนมะเขือนะคะก็หั่นแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเกลือผสมน้ำมะนาวนะคะ มะนาวสดๆเนาะบีบลงไปเพื่อป้องกันมะเขือดำนะคะ ใบมะกรูดก็เก็บมาล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะคืออิ๋วเคี่ยวพริกแกงเขียวหวานนะคะ พริกแกงเขียวหวานตัวนี้เนาะ เข้ากับน้ำกะทิค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงไปรวน กะทิแตกมันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงก่อนที่จะรวนไก่เนาะทุกคน ใส่ไก่เลย ไก่ของอิ๋วก็พอเริ่มสุกแล้วนะคะ อิ๋วจะใส่ กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ รอเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะทำการปรุง หม้ออิ๋วเดือดแล้วนะคะ อิ๋วจะใส่กระชายกับตัวใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะทุกคน อิ๋วกินใบมะกรูดนะ อิ๋วก็เลย ต้องการต้มให้ ใบมะกรูดมัน นิ่มๆนิดนึงนะคะ ก็เลยใส่ใบมะกรูดลงมาก่อนเนาะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลจ้า น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลละลายดีแล้ว อิ๋วจะชิมรสก่อนนะคะ ทุกคนยังไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่าในพริกแกงมันจะมีพวกกะปินะคะ ก็ต้องชิมดูรสเค็มก่อนเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลากันจ้า ใส่น้ำปลาจ้า ปลาร้าจ้า แซ่บอีหลีได้ทุกคน บ่ได้ตัวอีหลีเลย มันนัวจ้า ชิมรสจ้า อืม อร่อยแล้วจ้า หวานกำลังดี เค็มกำลังดีนะคะ เดี๋ยวจะใส่มะเขือค่ะ มะเขืออยู่เอาไปล้างน้ำอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเราแช่ใน น้ำเกลือผสมมะนาวนะคะ ก็กดๆลงใต้น้ำนิดนึง รับรองมะเขือไม่ดำจ้า มะเขืออิ๋วสุกได้ที่แล้วนะคะ อิ๋วเอาความสุกแค่นี้เนาะ อิ๋วก็จะใส่ โหระพาลงไปเลยจ้า กดกดโหระพาลงหน่อยนะคะ ให้เขาจมน้ำเนาะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า แกงเขียวหวานของเราก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะทุกคน วันนี้อิ๋วจะกินกับขนมจีนนะคะ ทุกคนทำเป็นขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะกินกับใบแมงลักค่ะ มันเข้ากันสุดๆเลยนะคะทุกคน อิ๋วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามและรับชมวิดีโอของอิ๋วเนาะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ